ถึงที่อยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือกับอยู่หอหงข้องเดียวกำ สร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อคือกองไม้มาป้องขอฟ้ามาบังนั่นแล้ว สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน เอฟ ซี อยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ลุงยงสิมากินนั่นซาซิมิปลานิลสดเด้อพี่น้องเด้อซาซิมิปลานิลสดลุงยงอ่ะได้ปลานิลมาตัวบักไงพี่น้องตัวโลนึงเนาะพี่น้องเนาะ สิมากินเฮ็ดซาซิมิกินเนาะพี่น้องนี่ซาซิมิกินเป็นเมนูลองๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมีผักสด พี่น้องแก้วแก้วขี่ปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ ซาซิมิพี่น้อง บ้านนี้ก็ นี่พี่น้องเอาวาซาบิมา มากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะมากินลองมันสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องผู้ชม มามาพี่น้องเด้อ เอฟ ซี สุภูทุกคนเด้อมากินน้ำกันพี่น้องมาเอาว่าเลยพี่น้องว่านี่ เออพี่น้องเรื่องแนะนำนี่ปลาเข็ม เอาปลาเข็มมากินน้ำ เอาปลาเข็มมากินน้ำเด้อ เอามือนี่เอาลองลองเบิ่งปลาเข็มเนาะปลา ว่าว่าปลาเข็มว่า จวด โอ้ คักพี่น้องท่านผู้ชม จุปลานิ่นสดนะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง ปลานิ่นสดนะพี่น้องเนาะท่านผู้ชม โอ้ โอ้พี่น้องผู้ชม ผักพี่น้อง ผักก็สด โอ้ วาซาบิพี่น้อง ผักกาดหินเนาะพี่น้องวาซาบิ บ้านเฮาก็เอิ้นผักกาดหินอีสานเนาะพี่น้อง ผักกาดแซ่ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ครับพี่น้อง เนื้อสดพี่น้อง พลอยพี่น้อง แมงวันพี่น้องแมงวัน พี่น้องซอสพี่น้องซอส ซอสอัน ซอสบักเขือเทศพี่น้องท่านผู้ชม เอา ตามด้วยวาซาบิเนาะพี่น้องเนาะอู้พี่น้อง ห่อผักเนาะพี่น้องท่านผู้ชม ผักพี่น้อง เสียเอาอัน วาซาบิให้ปลาเข็มเนาะพี่น้องท่านผู้ชม ให้ปลาเข็มออกดังหินเลยพี่น้องท่านผู้ชม เอา วางเลยบัดนี้ ห่อจุ โอ้พี่น้องท่านผู้ชม ห่อลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับพี่น้อง แซ่บบ่
อืม อืม
โอ้น้องผู้ชม โอ้ ของเฮียพี่น้องผู้ชมเอ้ย เอา วาซาบิ ห้วยเลยพี่น้องเลยหยอดใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะผู้ชม พี่น้อง โอ้ อืม อืม ขากลัวผักกาดหินพี่น้องขากลัวผักกาดแซ่เนาะ เอาผักอีเลือดนะ ปลาเข็ม ผักพริกผักพริกลูกโดด โอ้ เอาเนี่ย เอาลูกโดดให้ปลาเข็มไม่หลายก่อน ไข่บ่เสียบบ่
เนี่ยครับ อืม สวัสดีครับเด้ออืม อืม
โอ้ โอ้ เอาผู้ชมเอ้ย ไปสิเบิดแล้วพี่น้อง กินพ่อคำปากคำคอเนาะพี่น้องผู้ชม โอ้ เอา วาซาบิ บีบใส่ได้พี่น้องโอ้บอกพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องเอ้ย ซอสบะเขือเทศตามพี่น้องท่านผู้ชม โอ้ อืม ปลาเค็ม อีกตอนหนึ่ง ขออนุญาตพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ กินพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ ปลานิ่นเปี้ยงหนึ่งนี่เบิดแล้วพี่น้อง ฟังนี่เบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อท่านผู้ชมเด้อกินพ่อหอมปากหอมคอเนาะกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันนี่กินแซ่บก็ปลาเข็ม เนาะครับเนาะกินแซ่บก็ปลาเข็ม แต่ คลิปนี้ก็จะขอหยุดคลิปซ้ำนี่คลิปหน้าก็ติดตามคลิปลุงยงกับปลาเข็มไหมเด้อครับเด้อเอาคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะเอาคลิปนี้ก็จะขอเศร้าถึงเด้อพี่น้องสวัสดีครับ